เก็บพริกไทยอ่อนสักสองช่อหรือสองก้าน พอแล้ว เอาไว้ผัดเผ็ด ปลากดคังครับ น้ำลายไหลเลย นี่คนสวยมาช่วยชี้ นี่ตอนนี้กินจนหมดละ แต่ก็ยังมีอีก หลายช่อนะฮะ กินไปหลายมื้อเลย เดี๋ยวตั้งกระทะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย นะพริกแกงเผ็ดๆ บ้านนี้ชอบเผ็ดๆครับ เดี๋ยวผัดน้ำพริก ให้หอมเลยนะครับ ปลากดคังนี่เมื่อวานซื้อจากตลาดในเมืองกำแพงเพชร มาแบ่งเป็นห้ามื้อ วันนี้หนึ่งมื้อก่อน นะครับปรุงรสเลยตามชอบซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำตาลทรายสักนิดหนึ่งนี่ เวลากินก็ มีหวานๆนิดนึงอร่อยนะครับ ใส่น้ำสต๊อกหน่อย น้ำน้ำเขาเรียกกันน้ำอะไรอ่ะน้ำตุ๋น น้ำตุ๋นเมื่อวานทำบะหมี่กินนะครับ ผัดปลาให้สุกก่อนนี่ตามด้วยพริกไทยอ่อนนี่หั่นเป็นท่อนๆเล็กๆอ้าวไม่ใช่ใส่ ยอดมะพร้าวอ่อน แล้วก็ตามด้วยพริกไทยอ่อน ตามด้วย พริกอ่อนซอย กระชายซอย กระชายก็เก็บหลังข้างครัวนี่แหละ ใบมะกรูดฉีก เนี่ยผัดเลย นะครับใส่นะครับใส่นมจืดสัก ครึ่งกล่อง หรือใครชอบมากๆก็ใส่มันหมดกล่องเลยก็ได้นะครับ รสชาติเนี่ยอร่อยมากเลยเคี่ยวจนน้ำงวดนิดนึง นี่น้ำงวดแล้ว สุดท้ายครับใบกระเพราวันนี้ใส่ใบกระเพราหรือใครจะใส่ ใบโหระพาก็ได้ แต่ใบโหระพาช่วงนี้หายากนิดหนึ่ง ปิดไฟเลยครับ ผัดคลุกเคล้าให้ ใบกระเพรามันทั่วๆนะครับตักใส่จานได้เลยครับ เตรียมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเลยครับขอข้าวสวยร้อนๆหนึ่งจานครับ